นี่หลวงพ่ออะไรนะครับ
นี่เหรอ
อ่า
นี่หลวงพ่อหลวงปู่โตหลวงปู่ทวด
อ๋อหลวงปู่โต
พระสังกระจาย
ส่วนมากที่เห็นมันเป็นนั่ง อีกแบบหนึ่ง
ไม่จุดธูปไหว้พระประธานเหรอ ธูปอยู่ตรงนั้นอะ เสี่ยงเซียมซี หลายๆรอบก็ได้นะเรื่องการงานใบหนึ่งการเงินใบหนึ่ง ขอเลขใบหนึ่ง